สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะวันนี้เราก็มาติดตามการแข่งขันวอลเลย์บอลของทางฝั่งชายกันบ้างนะคะเมื่อวันนี้ทีมชายของเรานะคะก็ได้สู้กันกับทีมวอลเลย์บอลชายเวียดนามค่ะก็เป็นทางไทยเรานะคะที่พ่ายแพ้ให้กับเวียดนามไป2-3 เซตค่ะเวียดนามเนี่ยเวลาเล่นกับไทยนะโอ้โหจัดหนักจัดเต็มอย่างมากเลยลูกเสิร์ฟของเหงียนงอกตวนนะคะเสิร์ฟดีมากๆเสิร์ฟแรงแล้วก็ jump serve ทุกลูกเลยค่ะสำหรับการแข่งขันในวันนี้นะคะห้ามพลาดเลยค่ะฝ่ายไทยของเรานะคะจะสู้กันกับวอลเลย์บอลชายของฟิลิปปินส์ค่ะจากที่สนามแรกนะไทยสามารถเอาชนะฟิลิปปินส์ได้ไทยทำผลงานได้ดีนะคะในการเจอกับฟิลิปปินส์ในสนามที่แล้วนะคะการเล่นของฟิลิปปินส์เนี่ยมีเกมรุกที่ดีเลยทีเดียวนะคะไม่ใช่ว่าเขาเล่นไม่ดีนะแต่ว่าไทยก็สามารถที่จะสยบได้เพราะฉะนั้นเกมการแข่งขันที่ไทยเราจะเจอกับฟิลิปปินส์ในวันนี้เนี่ยแต่ก็เชื่อว่าฟิลิปปินส์เขาพร้อมที่จะล้างแค้นไทยเหมือนกันแล้วยิ่งเมื่อวานนี้นะคะเขาน่าจะได้ศึกษาหรือว่าเขาน่าจะได้ดูเกมการแข่งขันของไทยน่าจะเห็นข้อผิดพลาดอะไรหลายๆอย่างแล้วนะคะก็เชื่อว่าฟิลิปปินส์คงไม่ปล่อยเราไปง่ายๆอย่างแน่นอนฟิลิปปินส์นะคะทีมวอลเลย์บอลชายฟิลิปปินส์เนี่ยโอ้โหเคยเอาชนะเวียดนาม3-0 เซตนะที่ต่ายต้องบอกว่าเอาชนะได้เนี่ยต่ายก็งงเลยเหมือนกันนะคะเพราะว่าเวียดนามเนี่ยเล่นดีมากๆนะต้องขอชื่นชมนะเมื่อวานวอลเลย์บอลชายเวียดนามเนี่ยมาโหดมาเต็มทุก skill เลยค่ะทุกคนตัว MB ทำงานได้ไวทำงานได้เร็วมากการเสิร์ฟตัดเกมรุกของไทยได้ดีมากๆแล้วถ้าฟิลิปปินส์ได้เห็นการแข่งขันเขาจะเล่นที่ลูกเสิร์ฟเลยนะคะถ้าเขามาเหมือนเวียดนามเมื่อวานเนี่ยไทยเราก็อาจจะลำบากไม่น้อยนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องรอติดตามต้องรอรับชมกันเลยการแข่งขันนะคะจะเริ่มต้นในเวลา 16 นาฬิกาตรงนะคะอีกไม่กี่นาทีนะคะการแข่งขันก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะคะต้องขออภัยที่คลิปนี้มาช้าเรามาวิเคราะห์กันนะคะว่าจากผลงานของทีมวอลเลย์บอลชายไทยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไทยสามารถเอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้และในวันนี้ซึ่งเป็นสนามที่2แล้วสัปดาห์ที่2แล้วฟิลิปปินส์เขาจะแก้แค้นไทยหรือเปล่านะคะจากผลการแข่งขันในสนามที่2ไทยลงแข่งแล้ว2นัดชนะกัมพูชาไป1นัดแพ้เวียดนามไป1นัดส่วนฟิลิปปินส์ก็เหมือนกันค่ะลงแข่งขันไปแล้ว2นัดชนะ1แพ้1เหมือนกันณเวลานี้มี4คะแนนเท่ากันกับไทยผลได้เสียของเซตก็ใกล้เคียงกันด้วยนะอย่างที่ต่ายบอกไปว่าฟิลิปปินส์วันนี้มาแน่ๆเขาก็มีความหวังว่าจะล้มไทยเหมือนกันหวังจะล้างตาทีมชาติไทยของเราเหมือนกันเพราะว่าเขาเห็นแล้วว่าผลงานของทีมชาติไทยเนี่ยยังไม่มีความเสถียรมากพอแล้วก็มีเรื่องที่จะต้องปรับมีเรื่องที่จะต้องแก้กันอีกหลายจุดนะคะดูจากเกมการแข่งขันเมื่อวานนะแต่โดยส่วนตัวต่ายเชื่อว่า พอทางทีมวอลเลย์บอลชายเนี่ยได้ลงแข่งไปแล้วรู้ข้อผิดพลาดของตัวเองวันนี้ทีมวอลเลย์บอลชายของเราก็จะปรับแก้จุดที่ตัวเองผิดพลาดได้ไม่น้อยโค้ชเนี่ยมองตาขวางหลายรอบมากๆเลยนะคะโค้ชของทีมวอลเลย์บอลชายเนี่ยค่อนข้างดุมองตาขวางไปที่นักกีฬาหลายรอบมากก็เชื่อว่าวันนี้จะปรับแก้และจะไม่ปล่อยให้ฟิลิปปินส์เนี่ยเอาชนะเราได้ไทยจะต้องสยบฟิลิปปินส์ให้ได้นั่นเองนะคะตามที่ต่ายคาดเดานะวันนี้ผลการแข่งขันน่าจะเป็น 3-1 คือไทยเนี่ย3ฟิลิปปินส์1นะคะมองว่าโอ้โหมันน่าจะดุเดือดพอตัวอยู่เหมือนกันนะแต่อย่างไรก็ตามนะคะสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยไทยเราเอาชนะได้เป็นแชมป์สัปดาห์นี้ยังมีโอกาสลุ้นแชมป์ค่ะถ้าเกิดว่าเราเอาชนะฟิลิปปินส์ได้เอาชนะอินโดนีเซียได้นะคะเราก็จะสามารถครองแชมป์ได้เหมือนกันแต่ยังไงก็ต้องลุ้นนะคะมาให้กำลังใจนักกีฬาชายไทยของเราค่ะแล้วการแข่งขันเนี่ยมันมาต่อเนื่องแบบนี้ต่ายเองก็เป็นห่วงในเรื่องของสภาพร่างกายเหมือนกันนะเมื่อวานนี้ค่ะเกมการแข่งขันระหว่างทีมวอลเลย์บอลชายไทยกับทีมวอลเลย์บอลชายเวียดนามมีคนคอมเมนต์กันมาอย่างดุเดือดเลยทีเดียวนะคะว่าเอ๊ะทำไมโค้ชไม่เปลี่ยนตัวไม่เอาตัวสำรองลงใช้งานนักกีฬาหนักจนเกินไปหรือเปล่าตรงนี้แต่ก็เห็นด้วยนะกับคอมเมนต์ที่ว่าเอ๊ะทำไมไม่พักนักกีฬาบางทีนักกีฬาใช้ร่างกายหนักสู้กันไปยาวๆถึง5เซตแบบนี้ก็ไม่ไหวเหนื่อยล้าเหมือนกันแล้วก็ต้องมาสู้ศึกในวันนี้ที่จะต้องเจอกับฟิลิปปินส์อีกนะคะแต่เองก็ไม่เข้าใจในจุดนี้เหมือนกันค่ะทุกคนโค้ชไม่ไว้ใจนักกีฬาคนอื่นๆหรือเปล่าหรืออย่างไรนะคะเราก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะว่าวันนี้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนตัวเกิดขึ้นหรือไม่ไม่อย่างนั้นนักกีฬาของเราเหนื่อยล้าอย่างแน่นอนค่ะอย่างไรก็ตามนะคะห้ามพลาดเลยวันนี้เกมการแข่งขันระหว่างทีมวอลเลย์บอลชายไทยกับทีมวอลเลย์บอลชายฟิลิปปินส์จะเจอกันในเวลา 16 นาฬิกาพร้อมเชียร์พร้อมให้กำลังใจนักกีฬาชายไทยของเรากันนะคะขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ